อืม สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเทื่อที่สอง ต้มไก่สุกแล้ว ในขณะนี้ เตี้ยสบายดีบ้านลุงมาไว้กันอยากขนมเร็วๆ
สบายก่อนสบายดี
ใส่ไม่เท่าเอาขนมมาให้กินไหน
สบายดี เอฟ ซี
เร็วเร็วเร็ว
สบายดีสบาย
สวัสดีป้าลุงนะ
สบาย
ดีนะ
เร็ว
ดีสบายดีแล้ว
ขนมนะ
ใครอยากกินขนมเร็วๆ
สบายดีอย่าจกปาก
ขนมเลยไปไว้ลูกไว้ไว้เดี๋ยวจกปากสบายดี
สบายดีก่อน
สวัสดีป้าลุงเนาะ
อ่ะอ่าเต้าเก่ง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 
เต้นแรปเด้อเต้นแรปเด้อ เต้นแรปเด้อ
ต้มไก่พี่น้องโอ้
ยังไม่เห็นยังเต้นแรปผู้เต้นแต่กล้อง
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
เต้นในกล้องไว้
มาไปเบิ่ง ไผ่เนาะ
ยิ้มเป็นตาม
อืม ฝนตก ฝนตกแดดฝนตกจางแจ้ง บรรยากาศอยู่เที่ยงนา
แล้วไปนั่นไป
กินต้มไก่น้ำผู้สาวเด้อผู้บ่าวเด้อผู้สาว
ยิ้มยังคือบังยาแล้ว
อืม อะไรวะ
อย่าไปบังกล้อง
บังกล้องไปเท่าไดไปเฮ็ดกล้องไปเท่าไดออกแม่ออกแม่ ออกมาพี่
จะไหนตก
อย่าดื้อได้ลอยนะโอ้ย
มันบ่มีสัญญาณของเรานะแล้วโลด
อ่ากบใหญ่ ไข่หมกเลยกบใหญ่เนาะ
อืม
กบมีตัวใหญ่
ไปพี่น้องไปเบิ่ง สุกแล้ว ซิมแล้วปะ
ก่อน ชิมเลยนะก็คืออยากจาง
ซิมแล้ว เป็นอะไร จาง
ร้อยลบ
เตี๋ยโอ้ยต้มโละต้มนะเตี๋ยเด็ก
ก็ง่ายเกี่ยวเอาทีร้อยมาพี่มา
พอแล้วเกลือใช่ไหม ก่อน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 หายทำไม่ไทยก่อน
ใส่ยังได้ยัง
อยากได้ถั่วอยากกินข้าวแล้ว
อืม ดีพี่น้องเอ้ยตาโต จะแซ่บอะไรนะ มาเลยมาเด้อ กินข้าวนำกัน
แก้วพอที่ก่อนเอาแก้วใส่
มีเหรอวะ
ฮะนี่น้อย
เออขอก้อยเอาหน่อยหนึง อืม ต้มสดน้ำซองถ้วย
ๆอืม นะ
กินเตี๋ย
แมวเด้อแมวเด้อ
บ่มีเวียกมีงานยังต้มไก่สู่กันกินบ่เตี๋ยบ่
อืม
ลอยที่สุด ลอยก็คือ
จะเหยียบได้ร้อย
มันนี่หลัง
อ่า มาลุง
มาพี่น้องมาได้อลงมือนะ
เออลงมือ
เอาไปที่เขานะ มาแม่พี่มานั่งข้างแม่อย่ามานั่งทั้งผีเลยนะ
ลงมือ เตรียมกระสอบกันก็แม่น้อยเนาะ
อืมแม่ก็โอ้ยนั่นมันสิความลูกเอ้ย ความ บ่ได้นึ่งข้าวลายเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
โมโหว่าทำมิ่นจะออกมา
เออ
ไม่ข่าวกันแต่ละมื้อคือข่าวแล้วกันมาให้นะ
เออ
อ๋อ
กินแล้วว่าดอกอันนี้ก็ได้
เอาลงจีพี่ มาลงจีไอ้ลงมอนกำลังน่ะ มาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่
ไก่ให้หน้า
เที่ยงกันเด้อ
แซ่บ
อืม สบายดีพี่น้องกินต้มไก่น้ำกันเด้อ
แซ่บแซ่บ
ขาไก่อัน สู้แม่น้องมิ้นกิน
ยกข้าวลง
แม่น้องมิ้นออกมา
มาก
ก่อนเอาไว้นี่บัดนี้
ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบ
เอาเขียนหน่อย
ใบยัง ใบชมเสียวเนาะ
ใบทำเสียว ไปอยู่ข้างใดอีกบัดนี้นะ
ยามันนะ
เอานั่งลงนั่งลงเอาออกนี้แมวเลยอย่ามาไก่แม่
อยู่ข้างในมัน
สดๆนะ
อย่าอุ้มไปมาแม่ที่จับเห็นไหม เอาให้กินไป
ทอมเจอรี่
มันจะประหยัดนะ
ทอมนั่นเสือ
หืม
รถแม่บ่
อืมตัวผู้
อืม
หืม หืม
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
เด็ดตับ นี่นะตับมันนี่นี่นี่ตับมัน
ตับมันยัง
ตับไก่นี่ตับมัน คนกินก็จะชดน้ำได้คนน้อยนี่ก็ได้เด้
อืม มาสดอีก
แมวมึงอย่าดื้อเด้อแมวเด้อ มันมากินเดี๋ยวอะไร
ข้าวเที่ยงพี่น้อง
กินข้าว เที่ยงกับเที่ยงอันนี้ได้มันบ่ายแล้วบ่เนาะ
อืม บาย
บ่ายแล้ว
แซ่บ
มันบ่กิน
มันดื้อมันดื้อ
มัน
อืม
มันไม่ได้เกลือเนาะ
อืม
ไปข้าวบ่
ไปเผาเลย
อืม
มันก่อน
กำลังจะไข่
อืม
จ่อไข่
ไก่ไม่ไข่บ่
เอาตักมันใส่ ใส่อัน
มันเรางามเนาะ
มันละงาม เอาดีลูก
น้ำเป็นราคาก็จะเฮ็ดหน้าใหญ่เรา
มอสกิน
ไปลุง
ว่า ที่ว่าอันนี้เป็นราคา
เราเอากินจะเป็นข้าวได้ไหม
อืม เดี๋ยวมันสลับปี
มึงปะมัน
มันก็เฉลี่ยกันงามอยู่ได้เห็นคนถ่ายลงเก็บนะ
เออเราปลูกว่า
อร่อยไหม อร่อยไหมกับไก่
อืม
เขาก็ปลูก
แซ่บบ่
มันกับพี่สุดพี่แพงแล้วเนาะ
อืม
เขาก็ปลูกไปแล้ว
คนปลูกเอา
อืม
มาแต่ไทย
หน้าไผจะมีงัวพันธุ์ในนี่
อืมอ้วน
หนาเขาอ้วน
แค่หน้าเท่งไหน
โอ้แม่นมันเท่งมาจากงัวเท่งมาจาก
เที่ยงทางนี่
อืม
มีคนบอก เรื่องทั้งส่วนมันนี่นะนายพ้น
อืม
นายพ้นนั่นล่ะเงินของลุงเงินลุงเงินของลุงเงินบ่แม่นนะ
ก่อนสิหอกขวบหวยมานี่นะ
แม่นเชื่อป่ะ
น้ำน้ำนะ
หึว่าไง
ว่าอ้วน
เออหอยอ้ว
อืม
ยังมาสิปะ ง
พันยังก็
งออ้วไอ้อ้วนแล้ว
งัว
มันมันเป็นตัว
งัว
งัวตัวเดียว
แม่บ่
อืม
อืม
งัวคน
งัว งัวงัวทุนอีทิม
อืม
แล้วขายก็ไม่ไปซื้อ
ขายก็ไม่ไปซื้อ
อืม
ผู้ยามนะ
มันบ่ท้องบ่ยัง มันบ่ผสมเทียมเนาะ
มันหอดบ่ท้องซับ อืม
เจียว
แบบนั้นมันไม่ว่าเธอ
มันบ่ท้อง
เธอก็ต้องเธอพันคือกันเลย
อืม
อ่าบ่มีมันสิลบ อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดีๆดีๆเฮ็ดหยังน่ะเบิ่งได้กล้องน่ะเบิ่งได้เขาเพิ่นสิว่าเบิ่งได้นะ
มันไม่ปลาลุงมึง
เบิ่งปลาลุงเบิ่งก็สิว่ามันเฮ็ดง่ายเตี่ยน
เบิ่งเบิ่ง อืม
เฮ้อ ใกล้กับ
ไม่เฒ่าเจ้ากระเบิ่งนะ
เฮ้อ ไม่เฒ่า
ปลาโนรา
ไม่เฒ่าเห็นได้เห็นหน่อยก็ได้
ปลาโนราเจ้ากระเบิ่ง
ไม่เฒ่านล่าแล้วก็สิว่าโอ้ย สาหีบมันเฮ็ดหยังเด้ว่าแต่ฮะ กองปุ่นกองก่อย
ลืมละ
ฮัลโหล หอมบ่อ่ะ
ไปเสืออีเกบ่
อืมไปใส่เคแล้ว สบายสบาย
โอ้ยเคเอ้ย
ชุดน่ะใส่ตัวนั้นตัวนี้อยู่
ลูกลูกเบากอกผู้เกิดน้ำลังเราเป็นกระโตได้ไหม
อืม
มันเกิดก่อนแล้วน้อย
อืมแมว
ไม่ได้แล้วต้มแล้วใส่น้ำมันสดมันเสร็จแล้ว
ไปละ
อืม ยัง
เจ้าก็เห็ดบ่
เฮ็ดอันนี้นะ
เจ้ากำลังเห็ดน้อยหนึ่ง
เฮ็ดได้ยัง
เห็ดจำไม่ได้กิน
กินได้นะ มันแม่นตับมันเนี่ยนะเนี่ยใส่มันเอาบ่ เนี่ยใส่มัน กินเบิร์ดเธอนึ่งนะนะข่อยน่ะไม่เห็นไหมอีก มาท่านไหนไปหาน้ำมันไม่เห็ด เซอร์ อะไรมาใช้น้ำมันทงคนเห็ด
ใส่ไปตกกับบ่ได้ดอกคำมาใส่มือนะ
ได้ปะ
ลองชี้นะ
อืม
อันนั้นก็หลาย
ให้พ่อได้กิน
หมกก็ได้หลาย
เพราะ
หอยหมกเท่าไหร่ฮะ
มันมืดเพราะมันมาใส่
ฝนตกมัน
ฝนตก
บ่อยาก
คือแดดๆนี่
ได้คนมือบ่หลาย
มันเป็นบางมื้อนะกบ
เราใกล้จะห่อขาวจากแต่อาชีพมาใส่
จะมาทำยัง ฝนตกมาเช้านี้
ไก่ตัวนี้เบิ่ง ฮะ ฮะ
ไปหยอดอยู่ดู คุณดูเชียบกับคนไหน
เออเชอะ
ลองมุงเหียง
ใครอ่ะ
เห็นในท้องทำมินน่ะเหยียบไปเนาะ
จะลองมุงเชียงใหม่มาเลย
ฮะเออเออ
คนหัวหัวเหมือนกัน
เมื่อลุงซีเมื่อบ้านน่ะพ้นแห้งก็ทางนี้
แห้งบ่บ่แห้งพอได้ ไม่แห้งนะ แซ่บๆแน่นอน ถุงงัวอยู่กันนอกแล้วมันมีคนทำ
ไม่ได้ผูงว่าอยู่นอกคนตก คนแห้ง
โอ้ยหยด
มันได้บ่ฟูก็บ่ตก
เอาละกินปะ กินนะ
ใครเอง
เชอะเชอะเชอะ ตีงนะเฮ็ด เชอะเชอะ ฮะ
ขึ้นเนี่ย เราเป็นใส่เบ็ดอ่ะนะเบ็ดปลา
อืมได้บ่
ได้ใส่ดิน
ใช่
ตัวหน่อยแล้วก็
ใช่แค่ตัวน้อยไหนนั่นน่ะ
แค่นั้นอีกเลย
อืม
มาทำมาแค่อีกอะไรเนี่ย ข้อไปเลย
อ๋อ
น่ะฮะไปก่อใส่โอ้ย จะอยู่ซื่อๆนั่งลง
เดี๋ยวอยู่ซี่น้องไฟสด
ยากไหมคะกับว่าขนมมาให้บ้าน
อืม
ลูก
เราบ่มาหาอีกเนาะ
ปลาดุกมีแต่ปลาดุกว่ะ
ไม่ทันไงบ่
ลูก
เออมันทำงานบ่
บ่วอนพันใหญ่
อืม
แม่ลูกละ
ไม่ขึ้นเหรอ
ได้นานแล้วบ่ อืม
ปีนี้น้ำบ่
ฮะ
บ้านพังป่าบ่หลาย
เป็นเห็นอยู่บ่หลายปลา จานา
เอาบ้านช่วงเตี้ยเมื่อคอยเอาปลาขอนเลย
แล้วมันบ้านพัง
ลูกมันยังน้อยๆว่าไงซุ่มนั่นแหละ
มันขึ้นได้เหรอ มันจะป่ามาปล่อยแล้ว คือให้อะไรของปล่อยลงมาไฟ
คือมีนั่นแหละ
คนจิตที่ให้หน้านะก็ ข้าวอันบาเลี้ยงนะ
อืม มันออก
บ่ทันซ้ำผลช่วงนี้
โอ้มันดอนมันใหญ่แล้วเมื่อก่อนตอนแล้วเราไปปล่อย
คือว่าได้หากระเดือนเปลี่ยนละ
มันจะเดินเป็ดแล้วพันใหญ่แล้ว ชดชด
สะสะน้ำมัน แซ่บบ่
วันนั้นปลานิ่นเหรอ
แซ่บบ่ต้มไก่
เฮ้ออะไร
อ๋อ อายกินอีกเด้อ <laughs> ติดตับมัน
ฮะฮะ ประเด็นจะปล่อยป่ะปี จะปล่อยจะประเด็นปี
ปล่อยวาง ปล่อยตอนแรก
อืม ง่าย
ความยืนลง
ถึกแต่มันอยู่ในน้องก็ออกลูกแล้วป่าจัง
ยาชีวิตกระทำ
แมว
เนี่ยแม่
มีแต่ลูกมันเลยหลุดอยู่
อืม
ถ้าอยากให้ลุงชี้เมื่อลุงคิดเอ้า
อืม ไม่เนาะ มามันตะกร้ามันเหรอ
อืม
แม่แม่
วิ่งนะแห้งเขาเลย
ว่า
มันก่อนแซ่บ
อืม ลงใกล้จะพ่อเขาก่อน
มันเกี่ยวเขา
จะใช่เขาจะใช้ห่อเขาเนาะ
อืม
แม่
อืม
อันนี้
โอ้ยคนมันได้คิดใจแมวอีกนะ มันยาก
นี่ฮะ ฮะ ฮะเงี้ย
ยามันไป แมวทำถึงอิ่ม
ต้มน้ำมากก็ได้กินตามรถ
อืม
อืม
ขึ้นมาปลาเลี้ยง
มันพอตกแล้วพอได้กินมันนะคะ
กระดาษนะ
อืม
ปลาเลี้ยงก็
อยู่ไปตึก
อืมอืม
ได้
ไปดีน้อง
หืม
อิ่มแล้ว
อิ่มไหม
เอาบ่บ่
ยัง ก็จะเบิดเนี่ย อิ่มแล้วไหม
เมื่อนั้นไปจีนป่า
อืม
รถ
มันคนลุกสะดุ้งยุ
หือ
อืม มือมือแล้วเขาอยากให้ตึก
ป่ามันต้องเด้งต้องเด้ง
เอาไปสิได้เนาะ
มัน มันจะไอ้ท้อง นำออกมาแล้วก็ไป
เป็นสะดุ้งนะ
แม่จะไปไหน
มาก
จะแม่ไปซ้าย
เอาอีกรอบไปจ้ะพูด
ไม่ใช่
เราหมักกระตึก พอได้ปิ้งเราไปนี่
อืม
มันแบบไม่แย่งก็ไปนั่นนะ
อืมอืมอืม
อย่างนั้น เปิดเป่าไป
กินแต่ขนมเลย
เห็ดเห็ดมันเห็ดมันเจ๊กละ
หากินหมูอะไรจีอ่ะ
อย่าจ้วมันเด้ง
เพื่อมึงกินมึงสอ
โอ้ตัวนี้ ตามที่กิน ภาพมาให้
ไป
เพื่อน
เก็บมี เหนื่อยพังไหน
หลับ
ต้มบังเฮิงได้เนาะ
อืม
ยังแบบนี้
ไอ้เห่าอ่ะ
กินไว้ทั้งที
อิ่มแล้ว
ยันผู้สาวบ่มักบอกกี่ลาย
มันดีวะ
ต้องมือเขาเลี้ยงบัว
เออเช้าถึงงานอยู่ก่อน
รักเราเป็นตลอด
งานของกิน
นั่นไงก็
งานของกิน
งานเตี้ยกันหมดหรอ
ไปบางห้องขึ้นอยู่เรื่อยๆใกล้ๆเรียนเขามันไล่มันขึ้นอยู่
ชอบยากระลำสาม
อยู่จะประลำสาม อยู่จะประลำสามไหม มาเรียนแล้วอยู่ยังก็ มาเรียนแล้วอยู่เท่าไหร่มา
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์แต่เรียนอยู่
ซอยสี่สิบห้า
มันเป็นช่อยเป็นช่อยอยู่ไหน
อืม
นับซอยไปแล้ว
นับซอย
ตึกบ่ปะ
ซอย
ตึกชุมอ่ะ
อืมมันเป็นช่อยเป็นช่อยอยู่
เข้าไปแล้ว
แล้วสมมติว่านี่ช่อยช่อยหนึ่งช่อยสี่ช่อยห้าไป นับไป
อืม
ซอยสี่สิบห้าเขตทุ่งคุ